สวัสดีค่ะบัว สโรชาจากเพจ Updo by BuaBlink ค่ะสำหรับวันนี้นะคะบัวก็จะมาสอนสาวๆนะคะทำผมสำหรับออกงานกลางคืนค่ะ ที่จะมีลุคแบบว่าเนี้ยบเรียบหรูมากๆเลยนะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก่อนที่บัวจะทำผมนะคะ วันนี้บัวได้สระผมมาแล้วค่ะ ด้วยเจ้านี่เลยค่ะ Clear Complete Soft Care Anti-Dandruff Shampoo และ Conditioner ค่ะ ที่จะทำให้บัวเนี่ยมั่นใจมากๆในการใส่ชุดสีดำในวันนี้นะคะ แล้วก็เป็นการช่วยฟื้นฟูบำรุงผมของบัวด้วยค่ะสำหรับคนไหนเนี่ยที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับรังแคหรือว่าหนังศีรษะแห้งนะคะ ก็ขอแนะนำเจ้า2ตัวนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ สำหรับตอนแรกเนี่ยโบก็จะปาดผมข้างหน้ามาก่อนนะคะ เพราะว่า โบไม่อยากจะโชว์เหม่งนะเอาจริงๆ แต่ถ้าสมมติว่าใครที่หน้าผากสวยอยู่แล้ว หรือแบบมีความมั่นใจมากๆเนี่ยก็โชว์ไปเลยจ้ะ แต่อันนี้โบก็จะเอาผมด้านหน้าเนี่ยพักเอาไว้จะทำผมปาดไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวโบก็จะ อันนี้เราเอากิ๊บปากเป็ดค่ะ ติดเอาไว้ก่อน โอเค แล้วทีนี้โบก็จะใส่เจ้าสิ่งนี้ค่ะ Toni and Guy Volume Plumping Mousse นะคะ อึ๊บ ก็เขย่าก่อนแล้วก็บีบลงไปบนฝ่ามือค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยยกโคนผมของเรานะคะ ให้แบบว่ามีวอลลุ่ม แล้วก็ มันก็จะแบบให้ผมแบบว่าเด้งอยู่ทรงอะค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะโบก็จะใช้ หวีนะคะ หวีผม แล้วก็รวบเป็นหางม้าขึ้นมาเลยค่ะ ก็ตำแหน่งของหางม้านี่ก็แล้วแต่สาวๆคนไหนจะชอบเลยเนาะ แล้วก็ใช้หนังยางรัดผมมัดเลยค่ะ พยายามใช้สีที่มันแบบ กลมกลืนไปกับผมของเราอะค่ะ โอเค เสร็จแล้วสเต็ปแรกนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะเอาไอตัวผมม้าของเราเนี่ยนะคะ มาติดกิ๊บตรงนี้เลยค่ะ เราจะพับมันลงมาแล้วก็ติดกิ๊บตรงนี้นะ โอเค พอเสร็จแล้วใช่ไหม โบก็จะใช้แปรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ยีผมผิวข้างบนแบบนี้ค่ะ เพื่อเพิ่มวอลลุ่มของเรานะคะ โอเคค่ะ แล้วโบก็จะมัดด้วยหนังยางอีกทีนึงนะคะ ตรงปลายผมของเราค่ะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วใช้หวีแบบซี่แบบนี้นะคะ พยายามหวีด้านบนให้เรียบแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตลบผมของเราเนี่ยกลับลงไปตรงนี้เนาะ นี่นะคะ จะให้ดู ว่าเดี๋ยวโบจะม้วนแบบนี้ แล้วก็จะซ่อนปลายผมของบัวเนี่ยเอาไว้ข้างในตรงนี้เลยค่ะ แต่เราต้องค่อยๆเก็บดีๆเนาะ ขอเช็คข้างหน้านิดนึงนะคะ โอเคค่ะ แล้วโบก็จะใช้เจ้าสิ่งนี้นะคะ Toni and Guy Firm Hold Hairspray ค่ะ โดยที่จะเป็นการ finishing ของเรานะคะ เพื่อเก็บลูกผมของเราที่มันเด้งๆอะไรอยู่เนี่ย ให้มันแบบเข้าที่นะคะ โดยที่เราจะฉีดห่างจากผมของเราเนี่ย1ไม้บรรทัดค่ะ ฉีดลงไปเลย หรือเราจะฉีดใส่ฝ่ามือนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ถูๆๆแล้วก็ลูบเก็บลูกผมของเรานะคะ ให้มันโอเค แล้วก็โบก็จะฉีดใส่หวีด้วยค่ะ แบบนี้ แล้วก็เก็บเลย ลูกผม อย่าดื้อนะ อย่ามาดื้อกับเจ้อย่างนี้ เก็บเข้าไปเลย <laughs> แบบนี้นะคะ ข้างหลังด้วย ส่วนผมด้านหน้าตรงนี้นะคะ ที่โบบอกว่าโบจะขดเป็นกุหลาบนะ โบก็จะใช้เจ้านี่ค่ะ ที่ม้วนผมแกนกลมไซส์ 25 มิลนะคะ ม้วนเลย แล้วก็ใช้2นิ้วค่ะขดแบบนี้นะคะ ทำเป็นกุหลาบตรงนี้เลยค่ะ ชึบ และ finish ลุคนี้ด้วยนี่เลยเทียร่าค่ะ เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับทรงผมสวยเนี้ยบเรียบหรูออกงานกลางคืนค่ะ ถ้าสาวๆคนไหนไม่อยากที่จะพลาดทรงผมใหม่ๆจากบัวนะคะ ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ที่นี่ค่ะ ATH Channel ทาง YouTube ค่ะ คลิกเลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย